นี่นะคะก็เป็นเส้นทางออก ค่อนข้างจะคดเคี้ยว เหมือนเราเดินตามเส้นทางของธารน้ำ อ่ะ มองไปมองมาก็คล้ายๆแกรนด์แคนยอน อ่าทางเดินค่อนข้างแคบนะคะ เราก็มาท่องเที่ยวแนะนำนะคะ อย่าแกะหิน หรือเอามือไปสัมผัสหินด้านข้าง เนื่องจากว่าจะได้มีธรรมชาติให้เราได้ชมงามๆ เหมาะแก่การศึกษาทางด้านธรณีวิทยา การเกิด การกระทำของลม การกระทำของน้ำ อ่ะ อันนี้เส้นทางแคบมาก ทางออก เดี๋ยวเราลองเดินไป ค่อนข้างจะลำบาก ทางเดินก็แคบนะคะ ระวังลื่นอ่ะ เจอแล้วค่ะ ทางออก อันนี้เหมือนจะเป็นชั้นหิน ทางแคบนะคะ เมื่อกี้แคบมาก เดินผ่านเกือบไม่ได้ บรรยากาศภายในก็มีแดดสลับกับร่มไม้ อ่า พกต้นไม้ เจ้าหน้าที่เขาก็จะมีป้ายชื่อบอก ทางออกกับทางเข้ามีทางเดียว แต่ช่วงทางออกจากผาช่อจะเป็นเส้นทางวนนิดนึงนะคะ ธรรมชาติได้สร้างสรรค์สิ่งมหัศจรรย์ให้เรา คาดว่าอีกประมาณสัก สิบปี ยี่สิบปี เราอาจจะได้เห็นทัศนียภาพหรือผาช่อที่กว้างมากกว่านี้ พวกนี้ต้องใช้เวลาในการเกิด แล้วก็ใช้เวลาในการกระทำของลมค่อยๆสึกกร่อนไปเรื่อยๆ อีกสิบปีถ้ามาถ้าถ้าเกิดมาดูนี่อาจจะมีลักษณะที่เปลี่ยนไป หรือมีผาช่อมีจุดการเกิดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ อ่ะ นี่ก็เป็นเหมือนหน้าผา แล้วก็มีเถาวัลย์ เห็น สวยนะคะ นี่เป็นหน้าผา ที่โดนกัดกร่อน เมื่อก่อนตรงนี้น่าจะเคยเป็นคลอง หรือเปล่า หรือน้ำป่าไหลหลาก เราก็เลยกัดเซาะผิวดิน ถ้าเกิดว่าในอนาคตมีเส้นทางน้ำไหล ขึ้นมาใหม่ ก็อาจจะเกิดเส้นทางสวยๆอีกมาก ตอนนี้ ก็เรามาวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ห้าสิบแปด พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี่นะคะ เป็นผาหินสูง ค่ะ เดี๋ยวเราไปสถานีต่อไป ไปสถานที่ต่อไป ในการเที่ยวชมค่ะ สวัสดีค่ะ